ถ้าประเทศไทยยกเลิกสวมันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างคะ
มันก็ไม่มีข้อดีข้อเสีย ไม่มีก็ได้มีก็ได้
อืม
คือต้องถูกต้องต้องดูว่าในรัฐธรรมนูญเขาออกแบบมาให้ทำอะไร ถูกไหมตอนนี้คนหงุดหงิด กับข่าวที่เกิดขึ้นว่าการได้มาซึ่งสวตามรัฐธรรมนูญปี
ค่ะ
หกสิบ แบ่งเป็น ยี่สิบ กลุ่มอาชีพให้เลือกกันระดับนั้นระดับนี้ มันไม่เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นตามบทบัญญัติของกฎหมายเนี่ยมันเป็นปัญหา แล้วออกแบบอย่างหนึ่งได้อีกแบบหนึ่งอ่าโอเคเป็นอย่างนี้ตอนนี้ทุกคนก็เกลียวเกลียวเลยเห็นไหมอ้าวกกต.ก็ออกหมายจับหมายเรียกอะไรมาให้ปากคำอะไรต่ออะไร
รับทราบข้อกล่าวหาเอาใบไปแปะที่หน้าบ้านของสว
เอออะไรประมาณเนี่ย เออใช่ใช่แสดงว่าเรื่องนี้มันคงจะ คงจะร้อนแรง
ค่ะ
แล้วก็ คงจะมีมูลพอสมควร ประเด็นก็คือว่าเมื่อดำเนินการไม่รู้กี่คนนะเห็นว่ารอบแรกมีหกคนถ้าเกินที่เหลือเนี่ยก็มีสิทธิ์จะมาให้ปากคำหรือไม่มาทำเป็นหนังสือชี้แจงนะเมื่อรวบรวมพยานหลักฐานแล้วเนี่ยในชั้นของกกต.ก็มาสรุปที่ ที่น้าแหวง
คุณแสวง
เออแสวงบุญมี
ค่ะ
น้าแหวงผมซึ่งเป็นเลขาธิการกกต.เนี่ย ก็จะต้องสรุปเรื่องให้คณะกรรมการ การเลือกตั้งเป็นคนลงมติ ว่าเอายังไงต่อ ก็คือก็เอายังไงก็คือไปนู่นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพราะมันเป็นความผิดคดีอาญาอันนี้ว่าเฉพาะเรื่องกกต.นะเรื่องการไปไปทำอะไรในในระหว่างการเลือกตั้งอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปตามที่เป็นจดหมายที่เขาออกไปนะ
อืม ค่ะ
ส่วนมันจะตัดสินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่มันเยอะเลย
ค่ะ
ประเด็นคือมันเยอะ
แสดงว่ามันต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรเลยนะคะ
มาแต่ว่าถ้าเกิดไปถึงศาลแล้วมันต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
อ๋อ
แล้วถ้าผิดถ้าผิดก็พ้นจากตำแหน่ง
ค่ะ
พ้นจากตำแหน่งก็จะเลื่อนคนในกลุ่มแต่ละกลุ่มขึ้นมา ตอนนี้มีพวกเข้าแถวซอยเท้าอยู่ยี่สิบร้อยคน
เป็นร้อยเลยเหรอ
อ้าวก็กลุ่มละห้าคน
ค่ะ